เป็นน้ำอัญชันสำเร็จรูปนะคะ ที่สามารถจะฉีกซองและใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ iamautotv ค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มากับพี่ออโต้นะคะ วันนี้มากับน้องอะตอมค่ะ หลับแล้ว โอเคค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมารีวิวค่ะ สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Magic Butterfly P&A Brow Serum อัญชันนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นอัญชันใช้สำหรับทาคิ้วนะคะ เขาใช้ทาคิ้วได้ปัดขนตาได้ทำให้ขนตาและคิ้วเนี่ยมีความดกดำขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเอาเซรั่มตัวนี้นะคะมาปัดขนคิ้วให้กับน้องอะตอมนะคะ ทำไมต้องทาอัญชันนะคะ เพราะว่าในตัวอัญชันเนี่ยก็จะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้ผมและคิ้วเนี่ยดกดำค่ะ สมัยก่อนนะคะ สมัยพี่ออโต้นะคะ เราต้องเอาดอกอัญชันเนี่ยนะคะ มาละเลงน้ำนะคะ แล้วก็เอามือหรือว่าภูกันเนี่ยนะคะ มาทาที่คิ้วนะคะ เลอะมือเลอะเสื้อผ้ากันเลยนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เราก็มีการนำดอกอัญชันนะคะ มาสกัดเป็นน้ำอัญชันสำเร็จรูปนะคะ ที่สามารถจะฉีกซองและใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในซองเนี่ยแพคเกจจิ้งเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทาขนคิ้วให้อะตอมกันนะคะ เดี๋ยวอะตอมจะมีขนคิ้วที่ดกดำสวยงามนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ทำหน้าพร้อมเร็ว
พร้อมค่ะ
แม่จะทำอะไรหนู
ไปเลย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวคุณแม่จะวาดขนคิ้วให้สวยงาม โอเคไหมคะ เชื่อใจคุณแม่ไหมคะ ดูคิดหนักหน่อยนะ <laughs> ดูท่าคิดหนักเลย อะตอมคิดหนักค่ะ
นี่ทานแล้วจะเป็นแบบนี้นี่ทานแล้วนี่ชินจัง
อุ้ย
นี่ครับการันตีอัญชันคุณภาพ
ดูขนคิ้วพี่ออโต้เลย
ไปยักคิ้วยักคิ้วพี่โตยักคิ้ว
อย่าคิ้วไม่ใช่กระพริบตาอย่าคิ้ว
ยักคิ้วดิ เห็นไหมเห็นว่า
นี่นะคะ เป็นแพคเกจจิ้งของอัญชันนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ นี่ก็จะหมุนแกะได้เลย นี่เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมัสคาร่าเป็นมัสคาร่าใสนะ จะไม่มีสีนะคะ เป็นสีใสๆนะ นี่แกะนะคะ หมุนดึงออกมาเลยนะ โอ้นี่นะคะมันจะเป็นเหมือนที่ปัดขนคิ้วอะค่ะ นี่แบบนี้นะคะ
อืม
เห็นไหมมันเหมือนที่ปัดขนคิ้วนะคะ
อ่ะพร้อมยัง
อ๋อ พร้อมแล้วเดี๋ยวนะคะ ขอดมกลิ่นก่อนนะว่ามีกลิ่นไหม
แม่ดมนี้มันมีอันนี้แอลกอฮอล์อะไรเปล่า
ไม่มีนะคะเขียนว่า natural นะคะ มันมีกลิ่นนิดๆแต่หอมนะคะมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ นี่นะคะ อะตอมเนี่ยมีขนคิ้วอยู่แล้วนะคะแต่เราก็อยากจะให้ คิ้วน้องเนี่ยชัดขึ้นกว่าเดิมนะคะเราก็มาลองกันดูนะ ปัดขึ้นเนาะแบบนี้นะคะ นี่ มันจะเป็นสีใสนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะ นี่โอ้โห ขอบคุณแม่ปัดหน่อยค่ะนี่ เห็นไหมนี่
ไม่พอมันใส่แล้วจะเห็นได้ไงหรอ ว่ามันปัดแล้วอะ
นี่ไงมันก็เป็นน้ำ
โอเค
นี่ โอเค นี่นะคะเราก็ทาครบทั้งสองข้างแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่าเป็นยังไงแต่คุณแม่คิดว่านะใช้ครั้งเดียวมันคงจะไม่เห็นผลเนาะมันอาจจะต้อง ใช้ไป อีกสักพักหนึ่งนะคะลองทาให้เขาไปเรื่อยๆนะคะ
สักเท่าไหร่ดีอาทิตย์หนึ่งทุกวัน
ใช่
ทุกวันอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ทุกวันอาทิตย์หนึ่งและเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่า น้องอะตอมเนี่ยขนคิ้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูก่อนว่า before กับ after เนาะ1อาทิตย์ที่เราใช้เซรั่มอัญชันเนี่ย แล้วขนคิ้วของน้องอะตอมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นี่วันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ค่ะเราก็ได้ทำการทาเซรั่มอัญชันนะคะให้กับน้องอะตอมเนี่ยประมาณ 10-15 วันแล้วนะคะก็ผลที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะในการใช้เซรั่มอัญชันอันนี้ก็คือว่าน้องอะตอมไม่แพ้ตัวเซรั่มอัญชันตัวนี้นะคะ ในส่วนของคิ้วนะคะที่เราทาเซรั่มเนี่ย มันเห็นผลไหมว่าคิ้วเนี่ยมันดกดำขึ้นเนี่ยในส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่มีผลอะไรหรือว่ามันไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนว่าคิ้วของน้องเนี่ยจะแบบ ขึ้นเยอะหรือว่าโด่งดำขึ้นนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้องอะตอมเนี่ยก็จะมีคิ้วอยู่แล้วนะคะการที่เราทาเซรั่มเนี่ยนะคะก็ อาจจะมีผลหรือไม่มีผลเนี่ยมันเห็นไม่ชัดเนาะ
แล้ว
เราทากันมาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะหรือว่าเราอาจจะต้องทาต่อเนื่องไปอีกอันนี้เนี่ยก็ต้องลองไป ทากันดูเนาะแต่ว่าการแพ้ ไม่มีสำหรับน้องอะตอมนะคะ
ก็ถือว่าเยี่ยมนะ
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะคิดจะเอาไปทาเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยเอาไปทาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยในการทา ไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของเรานะคะแล้วก็การทาเซรั่มอัญชันเนี่ยก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่าทาแล้วคิ้วจะดกจะดำอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะก็ลองไปดูกันนะโอเค ส่วนวันนี้นะคะสำหรับการทดลองทาเซรั่มอัญชัน ให้กับน้องอะตอมเนี่ยก็ เห็นผลก็คือไม่แพ้ ส่วนคิ้วเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่า คิดว่ามันจะดกดำจริงหรือเปล่าเนาะบางคนอาจจะเห็นได้ชัดบางคนอาจจะไม่เห็นนะก็แล้วแต่คนอีกเนาะ แต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือว่าการใช้เซรั่มอัญชันเนี่ยทาแล้วเนี่ยมันจะไม่ม่วงไม่เป็นคิ้วแบบชินจังเหมือนเมื่อก่อนที่เราใช้อัญชันสดมาทาคิ้วนะอันนี้มันก็จะดูแบบสะอาดดูเรียบร้อยเนาะดูแบบทันสมัยขึ้นหน่อยนะคะถ้าใครอยากลองนะคะก็ลองไปซื้อกันดูนะมีขายในเซเว่นนะคะประมาณ59 บาทเนาะก็ลองไปหาใช้กันดูเด็กก็ทาได้ผู้ใหญ่ก็ทาได้นะเพราะว่าใน คุณสมบัติของเซรั่มเนี่ยก็คือใช้ได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะทาคิ้วทาขนตาทาผมเนาะเขาบอกว่ามันจะไปช่วยเสริมให้ สามารถทำให้คิ้วและก็ขนตาเนี่ยดกดำได้ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะคะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ น้องอะตอมสวัสดีค่ะ
อะตอม bye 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 พี่ๆเขาเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าอะตอมจะมีอะไรมารีวิวอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ